หวัดดีจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ อุ๋งอิ๋งลูกสาวมหาชน ออกสื่อดัง ออกช่องใหญ่ เอ๊ะ ทำไมมันมัวๆนะเนี่ย กล้องมันมัวหรือเปล่า พี่รันว่ามันไม่ใช่นะ กล้องก็ไม่ได้มัวนะ เออ ดูภาพมัวไหม หรือกลางคืนมันมัว ฝนตก ลูกสาวมหาชน อุ๋งอิ๋งศูนย์หน้าสาวน้อย ออกช่องใหญ่ สื่อดัง อมรินทร์ทีวีสัมภาษณ์ สัมภาษณ์แล้วละจ้า แต่ทำข่าว ออกข่าวลูกสาว แทบทุกช่องนะตอนนี้ เพราะหนังคายอ้อกำลังจะโปรโมทหนังคายอ้อ น้องโจ พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีก็จะออกสื่อดัง เรา FC มหาชนก็ลุ้นให้กำลังใจลูกสาวมหาชน แล้วก็วันที่ 28 ปิดวง วันนี้ 26 27 28 อีกวันเดียว พรุ่งนี้ก็ 27 ใช่ไหม ก็จะปิดวงแล้วล่ะจ้า ปังปัง มาลัยก็สุดยอด มาลัยก็ปัง เออ สื่อใหญ่ก็ทำข่าวลงข่าว มหาชนก็ล้นหลาม ไปถึงโดมสาวน้อย อุ๋งอิ๋งก็ไปอุ้มน้องยูทูบเลย ไปเล่นกับน้องยูทูบ น้องเลิฟ น้องคนสุดท้อง พี่สาวคนโต น้องลำเพลินลำแพน โอ้ น่ารักมากเลย ชั่วโมงนี้ไม่มีใครปังมากกว่าลูกสาว แล้ววันนี้ก็แมวล่า แมวล่าก็สุดยอด ขำขี้แตกขี้แตน ฮากระจาย พี่รันดูคลิป พี่รันดูคลิปนะ ไม่ได้ไปไลฟ์สด ไม่ได้ไปดูในไลฟ์สด โอ้ รอดูคลิปอะ คลิปแต่ละคลิปอะ โอ้โห ปังๆกันทั้งนั้นเลย สุดยอดมาก พ่อโจ พ่อลูกคู่บุญ คายอ้อ แล้วก็ลูกสาว แล้วก็พ่อเอกก็เดินทาง แล้วก็ลูกสาวเข้าเซเว่น เข้าเซเว่นอีกแล้วล่ะจ้ะ เข้าเซเว่น แล้วรู้สึกว่าจะไปทำเหรียญอะไรอะ รู้สึกไปชั่งน้ำหนัก อุ้ย ขอให้ปังๆนะ หวยออกอะ หวยอะ รู้สึกว่า เดี๋ยวก่อนนะ มัน 21 ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เออ มันวันเกิดพี่รันด้วยนะ แล้วก็ม่วนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เออ สุดยอดไหมเนี่ย นี่ตอนนี้ญี่ปุ่นมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนมันตก หมอกมันก็ลงเยอะเห็นไหมล่ะ ท้องฟ้าข้างบนเป็นหมอก หมอกเยอะมาก พี่รันก็เดิน เดินแล้วก็ลงคลิป ช่วยดูคลิปให้พี่รันด้วยนะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้ วันนี้ 27 28 เนี่ย โดมเขามีกิจกรรม พี่รันว่าสาวน้อยคงจะไลฟ์สด นะคงจะไลฟ์สดพี่รันก็คงไม่ได้ขึ้นไลฟ์อ่ะคิดว่านะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ FC จะ ไปกันที่ช่องใหญ่ช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะมีการขึ้นไลฟ์สดไง วันนี้ก็ไลฟ์สดนะแต่พรุ่งนี้ก็มีการ ปิดวงแล้วคัดเลือกนักร้องศิลปินใช่ไหม28ก็ยิ่งยุ่งอ่ะ28ก็เกาะติดสถานการณ์อ่ะ ไปดูลูกสาวไปดูมาลัยร้านลูกสาว FC พ่อฮักแม่ฮักก็พากันไปให้กำลังใจลูกสาวเยอะๆนะ มหาสารคาม บ้านแพงไม่ได้บ้านแพงโรงเรียนบ้านแพงนะ สุดยอดมากงานลูกงานติดอะกระชั้นชิดอะ ไหนจะโปรโมทหนังคายอ้อ ไหนจะ อะไรนะ เรียน ฝึกซ้อมการเต้นการรำแล้วก็โชว์ชุดใหญ่มันกลุ่มปิดด้วยนี่มันมีกลุ่มปิด0619393915นะทุกคนกลุ่มปิด ลูกสาว ช่องอมรินทร์ เอาลูกสาวเอาอิงไปทำข่าว สุดยอดมากและลูกสาวก็ตอบสื่อได้ดีมากเลย ตอบสื่อได้ใจ FC ก็รักมากมาย การให้สัมภาษณ์ลูกสาวให้สัมภาษณ์แต่ละครั้ง สุดยอดมาก แล้วก็พัฒนาตัวเอง เข้าสู่ จอโทรทัศน์แล้วก็เข้าสู่จอแก้ว อยากเห็นน่ะสงครามหมอลำ แล้วก็เดินสายออกรายการเอ๊ะวันที่10วันที่เท่าไหร่นะ13คมชัดลึกไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เรื่องเล่าเช้านี้ ใช่เปล่าถ้าพี่รันจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะแต่ถ้าได้ขึ้นก็คงจะ ขึ้นข้างนอกอ่ะ ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ถ้าขึ้นไลฟ์นะ น่าจะนอกสถานที่ ก็คงขึ้นแค่ชั่วโมงเดียว มาเมาส์มอยเรื่องลูกสาว มาเมาส์มอย แมวล่าปะทะม่วนอุ้ยปุ้ย เนี่ย รู้สึก ภาพแล้วก็จอ โอเคนะ ม่วนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ สุดยอดมาก ก็แม่รัน ก็เลิกงานแล้วล่ะจ้ะ เดินทางกลับบ้าน ก็เดินทางไป ก็ไม่ใช่อะไรหรอก เข้ามาดูคลิป ช่วยดูคลิปนะ เพื่อเปิดการมองเห็น คอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ลูกสาว สุดยอดมาก สมกับเป็นผู้นำ สมกับเป็นพ่อลูกคู่บุญคู่บารมี สมกับเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อย เราก็ติดตามให้กำลังใจลูกสาวแบบนี้แหละ เกาะติดสถานการณ์ ให้กำลังใจน้องโจ ให้กำลังใจน้องโจ ให้กำลังใจซ้อนุช ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจน้องกรรชัย เสี่ยวนนท์ ให้กำลังใจกลุ่มพลังบวก กลุ่มพลังเงียบ สายยืนหนึ่งนะคะ พี่รันก็อยู่ที่ญี่ปุ่น ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับเมืองไทยนะ คิดถึงทุกคนเลย แล้วก็ให้ลูกสาวสู้ๆ น้องโจด้วย หนังคายอ้อปังๆ พันล้าน แล้วก็ใคร FC ที่อยู่แถบชายแดนก็ แถวชายแดนกัมพูชาก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ให้กำลังใจทหารสี่เหล่าทัพ แล้วก็ขอให้ลูกสาวเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาด อยู่เย็นเป็นสุข พระคุ้มครองนะคะ พระเอกแม่หน่อยด้วย วันนี้ม่วนอุ้ยปุ้ย <laughs> สุดยอดมาก ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ไงเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ